ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ภายในเมืองปีกสวรรค์เจียงวู่เฉิงเดินเคียงข้างชิงหัวบนถนนขนาดกว้างในขณะที่มองไปรอบๆอาคารขนาดใหญ่พวกมันเต็มไปด้วยความโบราณและดูงดงามเช่นเดียวกับประติมากรรมบนถนนนั้นเต็มไปด้วยผู้คนช่างเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายเจียงวู่เฉิงกล่าวแม้ว่ามนุษย์จะครอบครองอาณาเขตน้อยกว่าหนึ่งส่วนของทวีปสัตว์ประหลาดแต่มันก็ยังคงกว้างใหญ่และมีเผ่าจำนวนมากทุกชนเผ่าต่างมาที่เมืองทั้งแปดเพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆเหล่านั้นเมืองปีกสวรรค์นั้นมีชีวิตชีวาโดยธรรมชาติชิงหัวกล่าวเจียงวู่เฉิงพยักหน้าทำความเข้าใจ ไม่นานเขาก็สังเกตเห็นถึงปราสาทสีม่วงที่ดูโบราณซึ่งสูงประมาณหนึ่งร้อยเมตรที่สุดทางของถนนมันช่างเป็นเรื่องที่น่าจับตามองอย่างมากในบรรดาอาคารต่างๆของเมืองปีกสวรรค์นั่นคือปราสาทนักบุญหรือที่รู้จักกันในชื่อของปราสาทกำจัดสัตว์ปีศาจหากเจ้าต้องการจะเป็นนายพลศักดิ์สิทธิ์เจ้าต้องเข้ารับการประเมินที่นั่นชิงหัวกล่าวไปกันเถอะเจียงวู่เฉิงกล่าวเขามุ่งหน้าสู่ปราสาทนักบุญพร้อมกับชิงหัวและพวกเขาก็มาถึงทางเข้าอย่างรวดเร็วหลังจากเดินขึ้นสู่บันไดพวกเขาก็ก้าวไปยังห้องโถงเงียบเสียจริงเจียงวู่เฉิงกระซิบห้องโถงนั้นว่างเปล่าอย่างมากผู้คนหลายสิบคนในห้องโถงทำให้มันดูว่างเปล่ามากขึ้นมันตรงกันข้ามกับถนนที่วุ่นวายผู้คนที่นี่เป็นล้วนนายพลศักดิ์สิทธิ์หรือผู้เข้ารับการทดสอบจึงเป็นเรื่องแน่นอนว่ามันจึงไม่แออัดชิงหัวกล่าวเจียงวู่เฉิงพยักหน้าและสังเกตไปที่โต๊ะความงามที่มีผมสีฟ้านั่งอยู่ด้านหลังโต๊ะยาวด้านหน้าของโต๊ะนั้นเต็มไปด้วยขวดสุราชาโดนำสุราแม่น้ำราชสีมาให้ข้าหนึ่งขวดชิงหัวเดินมาที่โต๊ะและกล่าวโดยตรงนายเงยหน้าขึ้นและหยิบสุราหนึ่งขวดมาให้นางและพูดขึ้นอัญมณีดิบหนึ่งหมื่นเม็ดเรานั้นเป็นสหายเก่าแก่ทำไมเจ้าถึงยังคิดค่าแพงนักชิงหัวพึมพำแต่ยังคงนำพลอยดิบออกมาชิงหัวเขาคือใครสตรีผู้งดงามมองไปยังเจียงวู่เฉิงและกล่าวถามเขาคือน้องชายจากเผ่าของข้าเขามาที่นี่เพื่อมีส่วนร่วมในการประเมินของนายพลศักดิ์สิทธิ์ชิงหัวกล่าวชาโดช่วยเขาลงทะเบียนทีการประเมินสำหรับนายพลศักดิ์สิทธิ์สตรีผู้งดงามพยักหน้าและถามขึ้นเจ้าชื่ออะไรและมาจากเผ่าไหนเจียงวู่เฉิงมาจากเผ่าวู่หยานเจียงวู่เฉิงตอบสตรีผมฟ้าบันทึกชื่อของเขาไว้ในรายชื่อและกล่าวขึ้นเจ้าโชคดีเสียจริงการประเมินของนายพลศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเริ่มขึ้นในไม่ช้าโปรดรอสักครู่ข้าจะจัดการให้เจ้าในทันทีขอบคุณเจียงวู่เฉิงกล่าว เจ้าโชคดีอย่างมากการประเมินของนายพลศักดิ์สิทธิ์จะจัดขึ้นทุกๆสิบวัน เจ้านั้นมาในเวลาที่เหมาะสม ชิงหัวกล่าวและหัวเราะ สตรีผู้งดงามจากไปทันทีเพื่อเตรียมการ ครู่ต่อมานางก็กลับมาพร้อมกับผู้อาวุโสผมสีขาวผู้อาวุโสผมขาวมองดูเจียงวู่เฉิงโดยไม่พูดอะไร แต่มีประกายแสงแปลกๆส่องเข้ามาในดวงตาของเขา เจียงวู่เฉิงเคยเห็นแสงแปลกๆเช่นนี้มาก่อน เขารู้ว่ามันเป็นวิธีพิเศษของผู้ตรวจสอบสัตว์ประหลาดวู่เฉิงสำหรับการประเมินนายพลศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปจะมีการทดสอบ มันมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้สายลับสัตว์ประหลาดแอบเข้ามา ไม่ต้องกังวลไป ชิงหัวอธิบาย ข้าเข้าใจ เจียงวู่เฉิงกล่าวพร้อมพยักหน้าประกายแสงแปลกๆในดวงตาของผู้อาวุโสผมขาวกินเวลาสักพัก เนื่องจากเจียงวู่เฉิงไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย ในที่สุดมันก็ค่อยๆหายไป มากับข้า ผู้อาวุโสผมขาวและเขาก็เดินตรงไปยังชั้นในของปราสาทไปเถอะข้าจะรอเจ้าอยู่ด้านนอก ชิงหัวพูด เจียงวู่เฉิงติดตามผู้อาวุโสผมขาวไปโดยไม่ลังเล ไม่นานนักก่อนที่เขาจะมาถึงลานโล่งชั้นในซึ่งมีผู้คนมากมายรออยู่บุรุษและสตรีเหล่านี้เป็นนักรบทั้งหมดและพวกเขาทั้งหมดต่างมีออร่าที่ทรงพลัง เมื่อจิงวู่เฉิงมาถึงพวกเขาเพียงแค่มองมาและหันหน้าหนีไป พวกเขาทั้งหมดมาที่นี่เพื่อรอรับการประเมิน เจียงวู่เฉิงพึมพำมีนักรบมากกว่า สามสิบ คนในหมู่พวกเขา นักรบหลายคนมีรัศมีที่แข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งชายหนุ่มที่มีผมสีแดงที่ยืนอยู่ตรงขอบของลานโล่งที่ดึงดูดความสนใจของเขาชายหนุ่มคนนี้สะพายดาบไว้บนหลังของเขาและยืนอยู่ที่นั่นด้วยดวงตาที่ปิดลงเล็กน้อย การแสดงออกที่หยิ่งผยองบนใบหน้าของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่แยแสคนอื่นแม้แต่น้อยเขาควรจะอยู่ในขอบเขตแปดเมคา เจียงวู่เฉิงคิดด้วยความประหลาดใจ นักรบมนุษย์ขอบเขตเจ็ดเมคานั้นมีร่างกายแข็งแกร่งเพียงพอที่จะเป็นนายพลศักดิ์สิทธิ์นักรบขอบเขตแปดเมคาจะได้รับการยกย่องว่ายอดเยี่ยมในหมู่นายพล ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่นักรบขอบเขตเจ็ดเมคาจะเข้าร่วมการประเมิน แต่มันหายากอย่างมากสำหรับขอบเขตแปดเมคาทันใดนั้นชายวัยกลางคนที่สวมเสื้อสีม่วงที่ถูกขนาบข้างด้วยชายทั้งสองก็เดินเข้ามาหาพวกเขา เขาถือรายชื่ออยู่ในมือซึ่งบันทึกข้อมูลผู้สมัครเหล่านี้ หลังจากยืนอยู่ต่อหน้าคนเหล่านี้ เขาก็มองไปรอบๆ ฟังให้ดี การประเมินนั้นง่ายมากเดินไปตามอุไม้นี้จนกว่าเจ้าจะไปถึงสังเวียนนักสู้ชั้นในสุดของปราสาทเมื่อเจ้าก้าวไปด้านในนั้นมันจะมีคู่ต่อสู้ของเจ้าปรากฏต่อหน้าเจ้า สิ่งที่เจ้าต้องทำคือใช้ความแข็งแกร่งของเจ้าอย่างเต็มที่ในการต่อสู้ของพวกเขาไม่ว่าเจ้าจะผ่านการประเมินหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าในสังเวียนนักสู้กล่าวอีกในหนึ่ง ยิ่งเจ้าแสดงความสามารถได้ดีเท่าใดโอกาสที่เจ้าจะได้เป็นนายพลศักดิ์สิทธิ์ก็มากขึ้นเท่านั้นชายเสื้อคลุมม่วงหยุดและมองดูปฏิกิริยาของพวกเขาคำพูดของเขาทำให้เกิดความตื่นเต้นในหมู่ผู้สมัครแต่พวกเขาก็เงียบลงอย่างรวดเร็วและยอมรับมันอย่างใจเย็น อย่างไรก็ตามจักรพรรดิเฟิงเซียวหนึ่งในหนึ่งร้อยแปดจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ของพันธมิตรเขานั้นอาศัยอยู่ภายในปราสาทเขาจะเฝ้าดูการต่อสู้ของพวกเขาทุกคนมันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเจ้า ชายเสื้อคลุมม่วงกล่าว จักรพรรดิเฟิงเซียว จักรพรรดิเฟิงเซียวที่มีชื่อเสียงของพันธมิตรเขาอยู่ในปราสาทแห่งนี้และจะคอยดูการประเมินของพวกเรา หากจักรพรรดิเฟิงเซียวชื่นชอบความสามารถของข้าและเลือกข้าไปเป็นศิษย์ข้าคงโชคดีอย่างมาก ทุกคนตื่นเต้นแม้แต่ชายหนุ่มผมสีแดงที่หยงยโสก็เปลี่ยนสีหน้าของเขา ข้าได้ยินจากพ่อของข้าว่าจักรพรรดิเฟิงเซียวนั้นมีตำแหน่งที่สูงส่งในบรรดาจักรพรรดิทั้งหนึ่งร้อยแปดคน เขาอยู่ในจุดสูงสุดและแข็งแกร่งกว่าพ่อของข้า มันเป็นโอกาสที่ดีอย่างแน่นอนข้าอาจจะกลายเป็นศิษย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เช่นนี้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ชายหนุ่มผมสีแดงก็กำมือแน่นในขณะที่ความปรารถนาที่ลุกโชนปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา ในบรรดาผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดมีเพียงเจียงวู่เฉิงที่ยังคงสงบนิ่ง เนื่องจากเขาเพิ่งจะมาถึงทวีปสัตว์ประหลาด เขาไม่เคยได้ยินชื่อของจักรพรรดิเฟิงเซียว อย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาเป็นถึงหนึ่งในหนึ่งร้อยแปดจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เขาต้องเขาถึงพลังเต๋าและสามารถเอาชนะเจียงวู่เฉิงได้นอน ยังไงก็ตามข้าจะเรียกชื่อของพวกเจ้าทีละคนตามรายชื่อ ชายเสื้อคลุมม่วงพูดขณะที่เขาหยิบรายชื่อขึ้นมา คนแรกเหอคัง เหอคังก้าวไปด้านหน้าทันทีและเข้าสู่อุโมงค์ที่ด้านข้าง จากนั้นเขามุ่งตรงไปยังสังเวียนนักสู้ ที่เหลือคอยเงียบๆอยู่ที่ลานโล่ง หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาได้ยินเสียงคำรามดังจากสังเวียนนักสู้เสียงที่ดุร้ายซึ่งบ่งบอกว่าเหอคังกำลังต่อสู้อย่างหนักหน่วง ไม่นานนักที่เหอคังจะกลับมาจากอุโมงค์และปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาอีกครั้งเขาได้รับบาดเจ็บและคิ้วที่ขมวดของเขาเผยให้เห็นร่องรอยแห่งความโศกเศร้าอย่างชัดเจน เห็นได้ชัดว่าเขากังวลว่าจะผ่านการประเมินหรือไม่ ผลลัพธ์จะไม่ถูกประกาศจนกว่าทุกคนจะเสร็จสิ้นการประเมิน ดังนั้นเขาจึงต้องเฝ้ารออย่างเงียบๆถัดไปชายวัยกลางคนที่สวมเสื้อสีม่วงเรียกชื่อผู้เชี่ยวชาญคนที่สองผู้เชี่ยวชาญก้าวเข้าสู่สังเวียนนักสู้ที่ละคนคน มันใช้เวลาไม่นานจะกระทั่งชายหนุ่มผมแดงที่ยืนอยู่ริมของลานโล่งถูกเรียกจิหลิงชายวัยกลางคนร้องเรียกชายหนุ่มผมสีแดงเดินเข้าสู่สังเวียนนักสู้เขาสร้างคลื่นรบกวนขนาดใหญ่ขึ้นในสังเวียนนักสู้และยังคงอยู่ในนั้นอีกต่อไปหลังจากผ่านไปสิบห้านาทีหรือมากกว่านั้นเขากลับไปยังลานโล่งพร้อมด้วยสีหน้าที่หยิ่งผยองบนใบหน้าและมองไปรอบๆฝูงชนอย่างดูถูกเขาคงจะมั่นใจในความแข็งแกร่งของเขาอย่างมากเจียงวู่เฉิงพึมพำผู้เชี่ยวชาญอีกหลายคนเข้าสู่สังเวียนนักสู้ก่อนที่ชื่อของเจียงวู่เฉิงจะถูกเรียกในที่สุดคนสุดท้ายเจียงวู่เฉิงชายวัยกลางคนกล่าวเจียงวู่เฉิงเดินไปยังสังเวียนนักสู้ผ่านอุโมงค์ที่ทอดยาวไม่นานนักเขาก็มาถึงสังเวียนนักสู้สังเวียนนักสู้ขนาดใหญ่ล้อมรอบไปด้วยอัฒจันทร์ที่ไม่มีคนดูข้าสงสัยว่าคู่ต่อสู้ของข้าจะเป็นใครเจียงวู่เฉิงคิดทันใดนั้นสัตว์ปีศาจขนาดใหญ่สามตัวก็ค่อยๆเดินออกมาจากอุโมงค์พวกมันคือสัตว์ปีศาจเจียงวู่เฉิงมองสัตว์ปีศาจทั้งสามด้วยความประหลาดใจพวกมันคือลิงที่สูงถึงสามเมตรและมีสี่แขนไม่พวกมันไม่มีร่องรอยแห่งชีวิตพวกมันคือหุ่นเชิดนักสู้หุ่นเชิดสัตว์ปีศาจเจียงวู่เฉิงตกตะลึงในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขาได้เห็นหุ่นเชิดนักสู้จำนวนมากแต่พวกมันล้วนเหมือนมนุษย์เขาไม่เคยเห็นหุ่นเชิดสัตว์ปีศาจมาก่อนคู่ต่อสู้ของข้าคือหุ่นเชิดปีศาจทั้งสามตนเจียงวู่เฉิงคิดด้วยสีหน้าจริงจังบนใบหน้าหุ่นเชิดปีศาจทั้งสามตัวล้อมรอบเจียงวู่เฉิงเป็นสามเหลี่ยมและเริ่มจู่โจมเขาโดยตรงพวกมันคำรามพร้อมกับและเหยียบย่ำพื้นดินอย่างหนักหน่วงมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงโชคดีที่พื้นนั้นปูไปด้วยแผ่นหินที่แข็งมากซึ่งไม่สามารถทำลายได้โดยง่ายเสียงลมดังมาจากแต่ละด้านหมัดทั้งสิบสองของหุ่นเชิดนั้นกำแน่นและต่อยเข้าหาเจียงวู่เฉิงเหมือนดั่งผืนดินถล่มเจียงวู่เฉิงรู้สึกเหมือนเขาถูกล้อมรอบไปด้วยหมัดจากทุกทิศทางเขาเคลื่อนไหวทันทีโดยทิ้งภาพติดตาไว้ในขณะที่เขากระเด้งตัวไปยังหุ่นเชิดในลักษณะที่ยืดหยุ่นจากนั้นเขาก็ต่อยไปที่หุ่นเชิดด้วยมือขวาที่กำแน่นเขาใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายโจมตีหุ่นเชิดด้วยการโจมตีที่ดุเดือดหมัดนนดูเหมือนดังอุกาบาตหุ่นเชิดถูกกระแทกกลับทันทีมันกระแทกเข้ากับกำแพงหินที่ขอบของสังเวียนนักสู้และก่อให้เกิดผลกระทบที่รุนแรง ใส่หัวไป เจียงวู่เฉิงต่อยหุ่นเชิดอีกสองตัวและกระแทกพวกมันกลับไปโดยไม่ต้องใช้แรง ในพริบตาเขาได้เอาชนะหุ่นเชิดทั้งสามตน พวกมันไม่แข็งแกร่งนักเจียงวู่เฉิงคิดเขาสามารถบอกได้ว่าหุ่นเชิดทั้งสามนั้นเทียบเท่ากับหลอดชั้นสูงที่มีร่างกายที่แข็งแกร่ง พวกมันเปรียบได้กับวู่หยวนผู้นำแห่งเผ่าวู่หยานมันไม่น่าจะยากสำหรับนักรบมนุษย์ขอบเขตเจ็ดเมคาที่จะเอาชนะพวกมันการประเมินไม่น่าจะง่ายเช่นนี้ เขาคิดอย่างที่เขาคิดเอาไว้หลังจากที่หุ่นเชิดทั้งสามพ่ายแพ้ไป สังเวียนนักสู้ก็นำหุ่นเชิดตนใหม่มายืนอยู่ต่อหน้าเขทันที มันสูงกว่าสองเมตรแต่มันเตี้ยกว่าหุ่นเชิดลิงปีศาจและแข็งแกร่งกว่ามาก มันมีหัวเป็นสิงโตและมีเกล็ดสีเขียวปกคลุมร่างกายและหางยาวสามเมตรซึ่งปกคลุมไปด้วยเกล็ดนี่เป็นรูปลักษณ์ดั้งเดิมของสัตว์ปีศาจงั้นหรือ เจียงวู่เฉิงมองดูด้วยท่าทางอยากรู้อยากเห็น เขาเคยเห็นเพียงแค่สัตว์ร้ายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ซึ่งมันต่างจากสัตว์ปีศาจในทวีปสัตว์ประหลาดโดยสิ้นเชิงสัตว์ปีศาจนั้นจะมีลักษณะคล้ายมนุษย์อยู่บ้าง หุ่นเชิดสิงโตปีศาจนั้นเริ่มโจมตี มันแข็งแกร่งกว่าหุ่นเชิดลิงปีศาจทั้งสามตัวมาก และความเร็วของมันน่าค่อนข้างน่าประหลาดใจ เจียงวู่เฉิงมองเห็นเพียงแสงสีดำเขียวในวินาทีต่อมาเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดอย่างรุนแรงตรงหน้าเขาในขณะที่หุ่นเชิดนั้นแหวกอากาศออกมาพร้อมตะปบใส่ร่างกายของเขาด้วยกรงเล็บที่แหลมคมขณะที่ปากของมันเปิดกว้าง เสียงคำรามที่มาพร้อมกับคลื่นเสียงอันแรงกล้าพุ่งเข้าหาเจียงวู่เฉิง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ